รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ English Social Life นะคะ ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมค่ะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ แปด แล้วมีชื่อตอนว่า Shall we save the energy? วันนี้นะคะติวเตอร์จะพาทุกคนไปรู้จักคำศัพท์นะคะ แล้วก็ประโยคหรือการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานกันค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่จะเข้าบทเรียนสนุกๆในวันนี้นะคะติวเตอร์จะพาทุกคนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนสามารถเลือกได้แค่หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นค่ะ การเรียนของเรานะคะจะเริ่มจากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เช็คความรู้ของเราในตอนท้าย อี พี ซึ่งติวเตอร์นะคะก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องในตอนนั้นค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องในแต่ละข้อแล้วก็จดไว้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง Many countries learn to save their by turning light and machines off when not being used. ตัวเลือกนะคะมีดังนี้ A. Wasted B. Power C. Change D. Bulbs. ข้อสอง We use about five gallons to seven gallons of water every time to the toilet. ตัวเลือกนะคะ A. Produce B. Turn C. Flush D. Save.
สาม Batteries that are thrown away produce heavy metals. Those metals are toxic and can be harmful to human and wildlife. Therefore, A. We should save energy. B. We should buy rechargeable and recharger. C. We should know heavy metals. D. We should keep batteries at home. ข้อที่สี่ Don't leave light on when no one is in the room. If you are going to be out of the room for more than five minutes, A. You must check your belongings. B. You must leave the light on. C. You must turn off the light. D. You must turn on the light. ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ In order to keep enough energy for everyone. A. We must change the way we use energy today. B. We must save energy. C. We must use coal instead. D. We must turn off machines. นักเรียนคงเคยเห็นข่าวมากมายนะคะ ที่มนุษย์ทำลายโลกที่ตัวเองอยู่นะคะ โดยการใช้ทรัพยากรเหมือนกับว่ามันจะไม่หมดลงไป แน่นอนค่ะว่าทรัพยากรมันอาจจะยังไม่หมดไปในช่วงอายุขัยของเรา แต่ในอนาคตนะคะ ลูกหลานหรือเจเนอเรชันใหม่อาจจะต้องเป็นผู้รับกรรมจากผลการกระทำของพวกเราในปัจจุบันค่ะ และทุกคนอาจจะเคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เกรตา ธันเบิร์กนะคะ สาวน้อยอายุ สิบหก ปี ผู้เป็นนักเคลื่อนไหวในเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เกรตาพยายามที่จะเรียกร้องสิทธินะคะ ให้เจเนอเรชันของพวกเขา โดยที่บอกให้พวกเรานะคะ ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในปัจจุบัน หรือเรื่องราวของน้ำแข็งขั้วโลกนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลก มันได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งละลายลงไปนะคะ นอกจากนี้ภาวะโลกร้อนนะคะ ก็ยังส่งผลกระทบให้กับอาหารนะคะของหมีขั้วโลกด้วย จะเห็นว่าหมีขั้วโลกเนี่ยมีอาการซูบผอมนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ แล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ติวเตอร์อยากให้ทุกคนนะคะ ตระหนักถึงปัญหานี้ โดยเริ่มจากวิธีการง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า energy saving นะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆ และทำได้หลายวิธี เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เป็นตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น reduce การลด reuse การใช้ซ้ำ หรือจะเป็น recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ รวมถึง turn off ที่แปลว่าปิดไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ unplug คือการถอดปลั๊กเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ติวเตอร์อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ อ่านบทความนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์ สำนวน วลีค่ะ ที่เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานไปพร้อมกันเลย Top tips for energy saving สุดยอดทิปในการประหยัดพลังงาน Here are some simple ways you can stop wasting energy and money now. มีหนทางง่ายๆ ที่คุณสามารถหยุดการสิ้นเปลืองพลังงานและประหยัดเงินได้เลยในตอนนี้ one. Always turn off the lights when you leave a room. ปิดไฟเสมอเมื่อต้องออกจากห้อง two. Don't leave appliances on standby and remember not to leave laptops and mobile phones on charge unnecessarily. อย่าทิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าในโหมดสำรอง และจำไว้ว่า อย่าทิ้งให้คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือเสียบชาร์จโดยไม่จำเป็น three. If possible, fill up the washing machine or dishwasher. One full load uses less energy than two half loads. ถ้าเป็นไปได้ ให้ใส่ผ้าในเครื่องซักผ้าให้เต็ม หรือใส่จานในเครื่องล้างจานให้เต็มเลย การใส่เต็มจะใช้พลังงานน้อยกว่าการแบ่งครึ่งนะคะ four. Close your curtains at dusk to stop heat escaping through the windows and check for drafts around windows and doors. ปิดม่านในตอนค่ำเพื่อป้องกันความร้อนที่จะหายผ่านหน้าต่าง และเช็คความแห้งรอบหน้าต่างและประตู สำหรับข้อนี้นะคะ ติวเตอร์ขออธิบายเพิ่ม เพราะว่าเป็นทิปสำหรับชาวตะวันตกค่ะ ดังนั้นในการเอามาประยุกต์ในประเทศร้อนแบบประเทศไทย คือการที่เราเลือกที่จะเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทบ้างนะคะ แทนที่จะเปิดพัดลมหรือว่าเครื่องปรับอากาศตลอดเวลาค่ะ Five. Only boil as much water as you need. But remember to cover the elements if you're using an electric kettle. ต้มน้ำแค่พอกับที่คุณต้องการเท่านั้น แต่จำไว้ว่าหาอะไรคลุมไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณใช้กาต้มไฟฟ้าค่ะ Six. Turn your air condition in your room temperature at twenty-five Celsius for saving the energy and money. เปิดเครื่องปรับอากาศในห้องที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา เพื่อประหยัดพลังงานและก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทความเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ appliance เป็นคำนามค่ะ แปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า คำที่สองนะคะคำว่า laptop เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ แปลว่าคอมพิวเตอร์แบบหิ้วนะคะ ใส่แบตเตอรี่ ต่อมาคำที่สามค่ะ battery เป็นคำนามนะคะ ซึ่งแปลทับศัพท์เลยค่ะว่าแบตเตอรี่นะคะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ mobile phone เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ แปลว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ คำที่ห้านะคะ unnecessarily ไม่ใช่คำนามนะคะ คำนี้เป็น adverb ค่ะ แปลว่าไม่จำเป็น ต่อมานะคะ คำที่หกค่ะ คำว่า washing machine เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเครื่องซักผ้าค่ะ ต่อมาอ่าต่อมาเลยคำที่เจ็ดนะคะ คำว่า dishwasher เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเครื่องล้างจานค่ะ ต่อมา energy เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ แปลว่าพลังงาน คำที่เก้านะคะ drought เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ แปลว่าแห้งแล้งค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่า electric kettle นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่ากาต้มน้ำไฟฟ้าค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวลีที่น่าสนใจจากบทความค่ะ Change a light, change the world. We really can change the world with just one light bulb. The key is that the more people that take this step, the more we can change the world. เปลี่ยนหลอดไฟเพื่อเปลี่ยนโลก พวกเราสามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยหลอดไฟเพียงหนึ่งดวง กุญแจสำคัญคือการที่ยิ่งมีคนทำมากขึ้น เราก็จะสามารถเปลี่ยนโลกได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ Fight the light. สู้กับไฟฟ้า Don't leave lights on when no one is in the room. If you are going to be out of the room for more than five minutes, turn off the light. อย่าเปิดไฟทิ้งไว้เมื่อไม่มีใครอยู่ในห้อง ถ้าคุณต้องออกไปข้างนอกมากกว่า ห้า นาที ให้ปิดไฟซะ If you know of a light that everyone forgets to turn off, make a sticker or a sign to hang next to the switch that says "Lights out" or "Don't forget." ถ้าคุณรู้ว่าทุกคนลืมที่จะปิดไฟ ก็ให้ทำสติกเกอร์นะคะ หรือว่าป้ายแขวนไว้ข้างๆสวิตช์ไฟเลยว่า ปิดไฟ หรืออย่าลืม Where possible, use compact fluorescent light bulb. Those funny-looking bulbs produce the same amount of light by using one out of four of the electricity. Plus, they last for years and years without burning out. ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้ใช้หลอดไฟแบบกระทัดรัดนะคะ เจ้าหลอดไฟหน้าตาตลกพวกนั้นสามารถให้แสงไฟได้เท่ากับหลอดไฟปกติ แต่ใช้ไฟแค่หนึ่งต่อสี่เท่านั้นค่ะ แถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานหลายปีโดยไม่มี Don't leave things turned on. อย่าเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ Turn off the T V when no one is watching it. The same goes for computers, radios, and stereos. If no one using it, turn it off. Turn off all the appliances at the surge protector. ปิดทีวีเมื่อไม่มีใครดู เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ วิทยุ และเครื่องเล่นเสียง ถ้าไม่มีใครใช้ให้ปิดเลย ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เครื่องกันไฟกระชากด้วยค่ะ Some devices, like modems or other networking boxes, are drawing small amounts of power all the time. Check with your neighbor first. But the best thing to do is turn them all off at the surge protector. อุปกรณ์บางชนิดนะคะ เช่นโมเด็ม หรือกล่องสัญญาณเครือข่ายนะคะ จะดึงกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ อยู่ตลอดเวลา ให้คุณนะคะเช็คกับเพื่อนบ้านก่อนเป็นอันดับแรก แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คือการปิดมันทั้งหมดที่เครื่องกันไฟกระชากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทความนี้กันค่ะ เรามาดูตามนี้เลย คำแรกนะคะคำว่า bulb นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าหลอดไฟ คำที่สองนะคะคำว่า electricity ค่ะ electricity เป็นคำนามนะคะ แปลว่าไฟฟ้าค่ะอ่ะ ต่อมาคำที่สามนะคะ appliance เป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ คำที่สี่นะคะ surge protector เป็นคำนามเหมือนกันค่ะ แปลว่าเครื่องป้องกันไฟกระชากแรงสูงนะคะ ต่อมาเลยอ่ะ device เป็นคำนามค่ะ แปลว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ และคำสุดท้ายนะคะคำว่า power เป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่าพลังงานค่ะ เย้ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนตั้งแต่ต้น อี พี เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละข้อเลยค่ะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อที่หนึ่ง Many countries learn to save their by turning light and machines off when not being used. ตัวเลือกนะคะมีดังนี้ A. Wasted B. Power C. Change D. Bulbs เฉลยคือข้อ B ค่ะ power ถ้าดูตามประโยคนะคะ Many countries learn to save their power by turning lights and machines off when not being used. หลายประเทศเรียนรู้การประหยัดพลังงานของพวกเขาโดยการปิดไฟและเครื่องใช้ต่างๆ เมื่อไม่ได้ถูกใช้งานค่ะ ข้อ สอง We use about five gallons to seven gallons of water every time to the toilet. ตัวเลือกนะคะ A. Produce B. Turn C. Flush D. Save และคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ค่ะ Flush. We use about five gallons to seven gallons of water every time to flush the toilet. พวกเราใช้น้ำ ห้าถึงเจ็ด แกลลอนทุกครั้งที่กดน้ำลงชักโครกค่ะ สาม Batteries that are thrown away produce heavy metals. Those metals are toxic and can be harmful to human and wildlife. Therefore, A. We should save energy. B. We should buy rechargeable and recharger. C. We should know heavy metals. D. We should keep batteries at home.
และข้อที่ถูกต้องคือ B ค่ะ We should buy rechargeable and a recharger. Batteries that are thrown away produce heavy metals. Those metals are toxic and can be harmful to human and wildlife. Therefore, we should buy rechargeable and a recharger. แบตเตอรี่นะคะที่ถูกทิ้งทำให้เกิดโลหะหนัก ซึ่งโลหะเหล่านี้เป็นพิษและสามารถทำร้ายมนุษย์และสัตว์ป่าได้ ดังนั้นพวกเรานะคะควรซื้อที่สามารถชาร์จซ้ำได้ ข้อที่สี่ Don't leave light on when no one is in the room. If you are going to be out of the room for more than five minutes, A. You must check your belongings. B. You must leave the light on. C. You must turn off the light. D. You must turn on the light. และคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ คือข้อ C ค่ะ You must turn off the light. Don't leave light on when no one is in the room. If you are going to be out of the room for more than five minutes, you must turn off the light. อย่าเปิดไฟทิ้งไว้เมื่อไม่มีใครอยู่ในห้อง ถ้าคุณนะคะกำลังจะออกจากห้องนานมากกว่า ห้า นาที คุณต้องปิดไฟค่ะ ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ In order to keep enough energy for everyone. A. We must change the way we use energy today. B. We must save energy. C. We must use coal instead. D. We must turn off machines.
และข้อสุดท้ายคำตอบนะคะ คือข้อ A ค่ะ We must change the ways we use energy today. In order to keep enough energy for everyone, we must change the ways we use energy today. เพื่อนะคะที่จะรักษาพลังงานให้เพียงพอกับทุกคน พวกเราต้องเปลี่ยนวิธีค่ะ ที่จะใช้พลังงานของพวกเราในวันนี้ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของติวเตอร์ตูนแล้วสำหรับ อี พี แปด ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้าเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วเราเจอกันอีกครั้งนะ บ๊ายบายค่ะ